สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะจะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีต้นนี้ค่ะ บอนสีต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าบอนสียอดมงกุฎนะคะ ซึ่งบอนสียอดมงกุฎนี้นะคะ เป็นบอนสีที่ลุ้นป้ายนะคะ เป็นบอนป้ายหรือเป็นบอนกัดสีนั่นเองนะคะ ถ้าเขากัดเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็มีสีเหลืองด้วยนะคะ นะอันนั้นคือราคาค่อนข้างจะเทพเลยนะคะ คือจะมีราคาที่สูงเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ส่วนฟอร์มกอนี้นะคะป้าแต้ได้มาแบบ ยอดมงกุฎลุ้นป้ายนะคะเพื่อนๆนะคะ แต่ก็มีความสวยงามมากเลยนะคะ เป็นฟอร์มกอที่ใหญ่มาเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าลุ้นป้ายนะคะ ก็เลยได้ราคาที่จับต้องได้นะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของใบของบอนสียอดมงกุฎนะคะ นี่นะคะ จะมีใบนะคะ เป็นบอนใบไทยค่ะ รูปหัวใจค่ะ ปลายใบแหลมนะคะ มีหูที่สูงและก็ กว้างอยู่นะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะมีสะดือนะคะ เป็นสีออกม่วงค่ะ ดำออกม่วงเลยนะคะ มีจุดแต้มนะคะ สีแดงนะคะ สลับกับสีชมพูนะคะ แล้วก็สีขาวนะคะ จุดแต้มสลับทั่วทั้งใบเลยนะคะ เห็นไหมคะ เส้นกระดูกของเขาเป็นสีเขียวนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะมี ลำต้นหรือว่าก้านใบนั้นนะคะ จะออกเป็นสีน้ำตาลออกดำเข้มเลยค่ะนะคะ สีน้ำตาลเข้มออกดำนะคะ ถ้ามีอายุ ค่อนข้างมากนะคะ ก็จะออกเป็นสีดำเลยนะคะสำหรับก้านใบนะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะหลังใบก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นใบใหม่ค่ะเพื่อนๆ ใบใหม่เพิ่ง คลี่ใบออกมานะคะ กัดเม็ดสีมาสวยงามมากเลยค่ะ นะคะ ยอดมงกุฎนี้นะคะ เป็นบอนป้ายค่ะ เป็นบอนกัดสีนะคะ ถ้า คนไหน เลี้ยงไปแล้วนะคะ แล้วมีการกัดสีเป็นสีขาวนะคะ หรือแม้ก็สีเหลืองนะคะ อันนี้นะคะก็สามารถอัพราคาขึ้นมาได้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะของหูของใบนะคะ จะยังหยักไม่ถึงสะดือนะคะ สะดือของเขาอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยเขาจะหยักยังไม่ถึงสะดือนะคะ แล้วตรงที่หยักนะคะก็จะเป็น สีแดงขอบสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีขีดโยงมาตรงสะดือนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะใบใหม่ จะมีขอบเป็นสีแดงนะคะก็จะโยงเส้นไปถึงสะดือ สะดือก็จะออกเป็นสีม่วงเข้มออกดำเลยนะคะ สำหรับฟอร์มกอนี้นะคะยอดมงกุฎฟอร์มกอนี้นะคะ มีลำต้นที่แข็งแรงนะคะ ลำต้นเป็นสีดำนะคะจะมีความแข็งแรงนะคะ ป้าแต้สั่งซื้อมานะคะ ยังไม่ทิ้งใบสักใบเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นบอนที่แข็งแรงค่ะสำหรับบอนสีที่มีก้านใบนะคะที่มีสีดำนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นบอนสีที่น่าเก็บน่าสะสมอีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับยอดมงกุฎนะคะ อันนี้เอาไว้ลุ้นด่างนะคะ ลุ้นกัดสีนะคะว่าใบต่อๆไปนะคะเขาจะด่างไหมเขาจะกัดสีให้เราไหมนะคะ ถ้าเขากัดสีนะคะกัดด่างให้เรานะคะ เราก็ สามารถอัพราคาขึ้นได้นะคะเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเราซื้อมาในฟอร์มกอแบบลุ้นนะคะก็จะได้ราคาที่ จับต้องได้นะคะไม่แพงมากนักนะคะ เราก็อาศัยเลี้ยงไปลุ้นไปนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะพาเพื่อนๆนะคะมารู้จักบอนสีนะคะ ที่มีชื่อว่ายอดมงกุฎนะคะ ถึงแม้ว่าฟอร์มกอนี้จะไม่ด่างนะคะเพื่อนๆแต่ก็มีความสวยงามตามแบบของเขานะคะ เห็นไหมคะใบใหม่ยิ่งสวยนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะกับเพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีนะคะ บางท่านที่ยังไม่รู้จักบอนสีที่มีชื่อว่ายอดมงกุฎนะคะ ก่อนจากลากันไปนะคะก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามช่องป้าแต้ story ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ